บัดนี้ เป็นการแปลวิชาประโยคปท.7 อรรถกถาพระวินัย ชื่อสมันตปาสาธิกา อารัมภกถา ข้าพเจ้าขอถวายนมัสการแด่พระผู้เป็นที่พึ่ง ผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณา พระองค์ผู้ทรงกระทำกรรมที่ทำได้ยากยิ่ง ตลอดกาลซึ่งจะนับประมาณมิได้แม้ด้วยหลายโกฏกับ ทรงถึงความยากลำบากเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์โลก ข้าพเจ้าขอถวายนมัสการแด่พระธรรมอันประเสริฐ อันขจัดเสียซึ่งข่ายคือกิเลสมีอวิชชาเป็นต้น ที่พระพุทธเจ้าทรงเสพอยู่เป็นนิจ ซึ่งสัตว์โลกเมื่อไม่ยังรู้ต้องท่องเที่ยวไป สู่ภพน้อยและภพใหญ่ ข้าพเจ้าขอถวายนมัสการด้วยเสียงเกล้าวซึ่งพระอริยสงฆ์ ผู้ประกอบด้วยคุณมีศีลสมาธิปัญญาวิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะเป็นเขามูล เป็นเนื้อนาบุญของเหล่าชนผู้มีความต้องการด้วยกุศล ข้าพเจ้านมัสการอยู่ซึ่งพระรัตนตรัยอันควรนมัสการโดยส่วนเดียวด้วยประการดังกล่าวมานี้ ได้แล้วซึ่งกุศลผลบุญที่ไพบูลย์หลั่งไหลไม่ขาดสายอันใด ด้วยอานุภาพแห่งกุศลผลบุญนั้นขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้ปลอดอันตราย